สองปีที่แล้วพอนอนฝันหลวงปู่บอกว่า ทำบายศรีนี้มาให้อ่ะ หลวงปู่พูดว่าเอ้า อ่อยแองเด้อหลวงปู่พูดนะ ตอนนั้นสองปีแล้วบายศรีที่เห็นอ่ะมันไม่เคยมีไง
ไม่เคยมีเลย
ไม่เคยมีไม่เคยมีที่ไหนทำแล้วเราจะไปหายังไงจะไปทำยังไง จะไปถามใครถามใครเขาก็ไม่รู้เนาะ จะคิดทำเองมันก็ไม่ได้อีกเพราะว่าเราไม่ ไม่รู้หลักการไม่รู้พื้นฐานเราจะทำเองก็ทำไม่ได้
อันนี้หลวงปู่มามาในนิมิตในนิมิตฝันเลย
ครับ
อืม
หลวงปู่มาในนี้ฝันเลยเอามาให้ตอนที่ หลวงปู่จะ มาให้สร้างกระท่อม
โอ้ท่านว่าไงบ้างนะท่านว่าไงบ้างตอน
ก็นอน ไปก็ฝันแกเห็นแกถือนี่แหละให้ถือใบสีเนี่ย
ใบซีนี่เลย
ครับ
ห้าเจดี อะไรนะปูเรียกว่าอะไรนะ
อะไรไม่รู้
ใบสีห้าเจดี
จุฬามณี
จุฬามณี
อ่าเนี่ย
ห้าเจดีจุฬามณี
ก็เลย ตามหาโอ้ไม่รู้ใครจะทำให้เราได้เพราะ
ครับ
มันไม่มีเนาะงานที่ไหนมันก็ไม่เคยจะไปถามแม่บายศรีบางคนเขาก็
ไม่มีใครรู้จักเลย
ไม่เคยรู้ไม่มีใครรู้จัก
เห็นว่าตามหาทุกที่เลยนะ
ตามหาทุกที่ไป มีพระใน เฟซบุ๊ก ที่กัมพูชาก็ ไปถามเขา ว่ามันมีบายศรีอะไรของหลวงปู่สวงมั่งอยู่ที่ นครวัดนครธมเนาะก็ ไปหาหมดเลย ใน เฟซบุ๊ก อ่ะเพราะมี
ครับ
รู้จัก ในเฟซอ่ะที่กัมพูชาเขาก็ ไม่มีเนาะ
ครับ
แล้วจะไปหาที่ไหนจะทำยังไง ก็เลย ได้ไปงานบวงสรวงของ อาจารย์น้อยเนาะ
อืม
เมื่อวันที่สิบสี่ เดือนพฤศจิกา
ครับ
ไปเห็นของท่านมีอยู่ จอม มีอันเดียวเนาะ
มีอันเดียวไม่ใช่ห้าเดี๋ยวนี้นะ
ครับมีอันเดียวก็เลย
อ๋อ
บอกแม่ใบสีอ้ออันนี้เจอแล้ว
อืม
ของเรามันก็จะประมาณนี้แต่ของเรามีห้าบอกแม่ใบสีอย่างนั้น
เรามีห้าอัน
ครับมีห้าจอมมีห้ายอด ก็เลยบอกว่าเออนี่มันจะมารูปแบบนี้แหละ ก็เลย พอได้บวงสรวงพอได้เจอ อาจารย์น้อยเนาะแกก็ บอกว่าเป็นบายศรี
จุฬามณี
จุฬามณี
ห้ายอด
ห้ายอดนี่เลย
อ่าจุฬามณีห้ายอด
ครับ ก็เลยท่านได้ เมตตาทำให้
โดยไม่ได้ ขอท่านท่านอาสามาเองเลย
อาสามเองโดยที่ไม่ได้ขอท่าน
อ๋อ
ก็เลยมา พูดความฝันให้ฟังที่นี่เลย ถึงได้ทำ
อืม
อืมเมื่อก่อนก็ ไปงานบวงสรวงท่านก็ไม่ได้คุยกันนะ ตอนที่ไปงานบวงสรวงท่านนะไม่ได้คุยเรื่องบายศรีเรื่องอะไร
อืม
พอดีว่าจะบวงสรวงก็เลยโทรไปหาท่านเนาะ ท่านก็ เมตตานะท่านก็มาเองเลย ไม่ได้ไปยังไม่ได้ไปนิมนต์แกเลย
ค่ะ
แกเมตตามาเองเลย
แล้วมาทำให้เองเลย
มาทำให้เองเลย
อันนี้ใช้ ไม้ใช้อะไรด้วยเนาะนี่เนาะข้างล่าง
ข้างล่าง
โฟม
ไม่มีไม้ครับ
โฟม
มีแต่โฟมอันนี้โฟมทั้งนั้น
อ๋อ คือท่านจัดการให้เองหมดเลย
ท่านจัดการให้เองเลย
อ๋ออันนี้คือของที่ฝันเลยใช่ไหมตรงเป๊ะเลย
ของที่ฝันเลยครับ
อ๋อ
เพราะว่าท่าน ทำบายศรีเป็นเนาะท่านก็เลยอ๋อก็เลย ถึงได้
แล้วในในฝันจะสวยไหมใบสีนี้สวยมากไหม
สวย
ที่หลวงสวยมากไหมตัวหลวงปู่ให้นะ
ครับ ครับ
อย่างนี้เลยห้า
อย่างนี้เลยแหละ
แต่แต่ ลองลองลองชี้ดูว่ามีอะไรบ้างตอนนั้นที่สวยกว่านี้คือมีอะไรบ้างตรงตรง
ก็ยัง ก็ยังมีที่เขาจะ ใส่ใบตองอีกมันยัง
โอ้
ยังคุยไม่ได้หรอกยังพูดไม่ได้ต้องรอให้
ที่เห็นก็ ให้ชม
ให้ชมให้เสร็จ
อ๋อให้เสร็จก่อน
ให้เสร็จก่อน
แต่แต่บอกว่าสวยมาก
ครับ
ครับใบสีนี่สวยมากนะครับ
ครับ
จุฬามณีห้ายอด ทิศพันธ์ก็ไม่เคยเจอนะ
ครับ พอไปงานบวงสรวงก็เยอะนะไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอเลยนั่นนะ
ครับไม่เคยเจอแบบนี้
เป็นใบสี จุลจุฬามณีห้ายอดของหลวงปู่ก็คือ โอ้นะครับไม่ใช่ธรรมดา ครับ แล้วตรงวันนี้ฝันบ้างยังฮะ
ตอนตอนนี้ยังครับ
มันยังไม่ฝันเลย
ยังไม่ฝันก็ฝันเห็นแต่หลวงปู่ธรรมดาแค่นั้นแหละ
ฝันว่าหลวงปู่ทำอะไรบ้างฮะ
ก็บาง ก็มาเล่นบางทีก็เห็นหน้าแป๊บเดียวก็หายอย่างนี้
มีหลวงปู่มาบอกอะไรไหมตอนที่จะบวงสรวงเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ไม่ได้ไม่ได้บอก ก็จะบอกแต่นานแล้ว ก็ แต่ตอนนี้ไม่ได้บอกไม่ได้บอกอะไรก็คือทำแต่เพราะที่ฝันเห็นนี่
ครับแล้วก็เตรียมตอนนี้กำลังเตรียมสถานที่
เตรียมกำลังเตรียมสถานที่
ที่จะบวงสรวงวันที่
วันที่แปด แปดธันวา
ครับ แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
ครับก่อนปีใหม่พอดี
ก่อนปีใหม่พอดี
อ๋อก็ท่านใดที่จะมาร่วมงานก็มาร่วมงานได้เด้ออยู่ตรงไหนครับตรงนี้
ครับ อยู่ที่บ้านหนองปลาขาว ตำบลขอนแตกอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ
ถ้ามาต้องถามว่ายังไงในสถานที่ตรงสวนยางของ ของพี่ติ่ง
พี่ติ่ง
สวนยางพี่ติ่งเนาะ
ครับ
เอาสวนยางมีหลายสวนยางทำยังไง
ไม่เขาจะรู้เลยแหละถ้ามาหนองปลาขาว
หนองปลาขาวปุ๊บสวนยางมีที่เดียว
ครับ
อ๋อกระท่อมหลวงปู่สวงมีที่เดียว
ครับมีที่เดียว
ชาวบ้านรู้รู้รู้บางอย่างครับว่ามีที่นี่มีกระท่อมหลวงปู่
ก็ ไม่ค่อยรู้หรอก
เขาก็รู้ก็ว่าเจ้าของสวนยางบ้าหรือเปล่า
<laughs> ก็จะประมาณนั้น
เอ็น
ส่วนมากมันจะประมาณนั้นเนี่ย
ครับก็ไม่เป็นไรก็ตามธรรมดาก็
ครับ คือ เราก็ทำ ตามความฝันเราเนาะก็เอาให้ที่เราสบายใจ
ครับ
แต่
เพราะว่า
กับคนมันก็อย่างว่าเลย
ภาษาหลวงปู่ก็เป็นแบบนี้เองเนาะก็ท่านก็ชอบ
ครับครับ
ขนาดท่านทำบ้าๆอย่างคนยังตามไปเต็มๆเลย
ใช่
ไปลบไปที่ไหนก็ยังตามไปทุกที่เลย
ใช่
นะครับ ก็ต่อไปตรงนี้แหละคนจะมา เพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้กี่งวดแล้วนะครับที่เลขเข้าเลขถูก
ก็ตอนนี้เข้าไป หกงวดเนาะหกงวด
หกงวดแล้ว
เจ็ดงวดที่มีบอกเขาแต่เขาไม่ซื้อตอนศูนย์เจ็ด
เจ้าของนี่มันซื้อเองไม่ได้เลยใช่ไหม
ซื้อไม่ได้
ซื้อไม่ได้
ซื้อซื้อไม่ได้
อ๋อซื้อไม่ได้
ซื้อไม่ได้ ก็คือให้เฉพาะ
แต่งวดนี้รอรอวันที่เท่าไหร่นะงวดนี้
ก็รอวันบวงสรวงอ่ะ
วันบวงสรวง
ครับ
อยากได้เลขต้องมาวันบวงสรวง
ครับ
อยากได้บุญก็ต้องมาวันบวงสรวง
ครับ
อยากอิ่มบุญก็ต้องมาวันบวงสรวง
วันบวงสรวงครับ
ไม่เพราะว่าปาฏิหาริย์ไม่ต้อง กินเยอะกินนิดหน่อยก็อิ่มได้อิ่มทิพย์
ใช่
<laughs> พอได้มาร่วมบุญด้วยกันเนาะ
ครับ
วันบวงสรวงก็จะมี ปู่ฤาษีน้อยท่านมาด้วยแล้วก็ใบสีที่เห็นอยู่นี้นะครับถ้าใครมาร่วมงานใบสี ซึ่งไม่มีที่ไหน คิดว่าไม่มีที่ไหนที่ที่ทำอย่างนี้
ไม่มี
นะครับไม่น่าจะมีเนาะหรืออาจจะมีแบบ
ไม่มี
เป็นแนวของเขาเนาะเราก็ไม่รู้แต่ว่าอันนี้เป็นใบสีของหลวงปู่สวง
ครับ ครับ
ที่เกิดจากนิมิต
เกิดจากนิมิต
ฝัน
ฝัน
แล้วก็ทำได้จริงๆคือไม่ใช่ฝันว่า
ครับ
ใช่ฝันของอาจารย์น้อยท่านเดียวแต่ว่ามาฝันกับคุณพี่ด้วยก่อนแล้วกำลังตามหา
ครับ ครับ กำลังตามหา
แล้วก็มาเจอพอดี
ก็มาเจอ
อ่ะใครอยากเปิดดวงเปิดบารมีก็มาวันที่แปดได้เลยกับใบสี
ที่แปด
อ่าจุฬามณีห้ายอดนะครับ
ครับ
ใบสีจุฬามณีห้ายอดอันนี้ เขาถือว่า เป็นงานใหญ่นะครับ เป็นงานใหญ่พอสมควรนะครับ
ก็ใหญ่ตอนแรกว่าจะทำเล็กๆเฉพาะ ลูกศิษย์ของอาจารย์มาแค่นั้นสี่ห้า หกคน จะไม่ได้ ทำใหญ่แต่ตอนนี้คิดไปคิดมาแล้ว
ใหญ่ละ
ใหญ่
<laughs> ก็น่าจะ น่าจะใหญ่พอสมควรคนน่าน่าจะเยอะ
เห็นนิมนต์พระมาด้วย
ครับ
มนต์พระมากี่รูป
ห้ารูป
ห้ารูป
ครับห้ารูป ถวายเพล
ถวายเพลนะครับ
ครับ
พระก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายหลวงปู่ด้วยเนาะ
สายหลวงปู่ด้วย
เห็นวิ่งเดินนิมนต์พระหลายที่มาก
ครับ
ครับนะโอ้ไก่คันและหลวงปู่ <laughs> พอดีเลย
<laughs> พอดี
ไก่ พอดีใกล้จะจบแล้วอ่ะมีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหมครับ
ก็
อันนี้ก็มีเซนนะครับนี่คือพี่
อะไรล่ะ ถ้าอยากจะมาร่วมบุญก็ขอเชิญวันวันที่แปดมาได้
มาได้ เจ้าของสวนเขาใจดีอยู่อย่างพี่ติงก็ใจดีเหมือนกัน
ก็มาได้ ครับ ถ้าจะมาร่วมบุญก็มาได้
กลับมาได้นะ
ครับ ถ้าสายบุญ
ก็ สายบุญนะครับ
ครับมาร่วมบุญกัน
เจอกันวันนั้น
เสริมบารมีปีใหม่เนาะใกล้จะปีใหม่แล้ว
เปิด เปิดดวงนะครับ
ค่ะ
เปิดดวงเปิดโชค
เนาะ เปิดดวงเปิดโชคที่นี่ได้นะครับเพราะว่าที่นี่รู้สึกว่าจะสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับของใบสี
ครับ ครับ
ห้าเออใบสีจุฬามณีห้ายอด
สมบูรณ์และใบสีเป็น แบบโบราณจริงๆเลยที่ ไม่เคยมีที่ไหนอ่ะ
ครับ ก็คือปู่เขาทำแบบปราณีตมากเลยนะครับ อาศัยเวลาอยู่ทำตรงนี้ น่าจะเกือบครึ่งเดือนนะ
เกือบครึ่งเดือน
เออเกือบครึ่งเดือนนะ ไม่ใช่ว่าจะทำแบบง่ายๆนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าใช้สมาธินั่งทำตามที่ปู่สั่งนะให้ทำเรื่อยๆนะวันนั้นคิดว่าน่าจะ
ตามที่นิมิต ครับ
ปู่อาจจะต้องผ่าน <laughs> อันนี้คือบอกไว้ก่อนเนาะถ้าผ่านทางก็ดีจะได้เลขนะ
ครับ
ผ่านแน่นอนเลยเนาะ
ครับ
นะผ่านแน่นอนเลยนะ
พี่
ก็
ครับ
ผ่านอยู่แน่นอนแหละแต่ถ้าต้องรอดูนะไม่งั้นก็ ตอนเย็นหรือหลังบวงสรวงไงก็ไม่รู้คอยดู
อืมบอกไม่ได้ใช่ไหมคะ
บอกไม่ได้
อย่างที่พัดเองก็เคยหลวงปู่ก็เคยผ่านร่างเนาะอันนี้
อ๋อ
ครับ
คือพูดตรงไปตรงมาเลยแหละแต่ว่า
ครับ
คือมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ครับ
นะครับ เราก็ไม่ได้บอกว่าการแสดงตกแต่ง คือสายหลวงปู่สวงจริงๆแล้วไม่มีใครกล้าแสดงหรอก
ครับ
นะครับ แต่ว่า คือมันรู้ได้เรารู้ได้เฉพาะตนเนาะมันจะเป็นเรื่อง
รู้ได้เฉพาะตน
ครับ
ครับ
แต่ว่าได้ดูก็เป็นบุญตาไปนะครับเนาะ
ครับ
เป็นได้ดูก็เป็นบุญตาไป เราก็นำเสนอให้ เอฟ ซี ได้ชม
ครับ
แค่นั้นเองนะครับใครได้ดูก็ได้เป็นบุญไป
ครับ ครับ
ผ่านผ่านจนเขียน
เขียนเลขให้
ให้ห้าศูนย์เนาะ
ครับ
งวดก่อน
ผ่านนะ
เขียนเลขอะไรนะห้าศูนย์ให้
หกห้าศูนย์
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 ไปเข้าห้าศูนย์สองตัว
อืม
มี เอฟ ซี ให้ตาม
ต้องทำพิธีใหญ่ๆมีใบสีถึงผ่านใช่ไหม
ไม่ถ้าจะ ทุกครั้งที่มาขอกับหลวงปู่ที่ก็มีใบสีปากชาม
ก็เข้าเลย
ก็เข้าแค่นั้น
รู้เรื่องไหมตอนปู่เข้ามาเนี่ยรู้เรื่องไหม
ก็รู้
อ๋อ
รู้
แต่ว่ามันจะเป็นการฝืน แต่ฝืนไม่ได้ใช่ไหม
ฝืนไม่ได้ถ้าฝืนมันก็หลุดอย่างนี้
อืม
เราก็ไปตามรอยตาม
ปล่อย
สภาวะจิตที่มันเป็นตอนนั้น
ไปตามสภาวะจิตที่มันเป็น ถ้าเราฝืนก็ มันก็ มันก็หลุด
อืม
ก็เหมือนกับ เราทรงเราอะไรอย่างนี้มันก็คล้ายๆกันน่ะเนี่ยถ้าเราฝืนมันก็หลุดใช่ไหมอืม
อันนี้เป็นการเข้าส่งนะหรือว่ามันคนละอย่างกันเนาะ
มันคนละอย่างกัน จะพูดว่าเป็นร่างปู่ไม่ใช่คือแบบเป็นแค่ยานธรรมหลวงปู่ผ่านเฉยๆแค่ยาน
อ๋อคือเป็น คือไม่ได้เยอะ
ไม่ได้เยอะ
ครับไม่ได้เยอะคือ
ครับ
ถ้าเยอะอาจจะต้องเขียนยันเขียนอะไรหรืออาจจะเป็นพูดเป็นภาษาเขมรแล้วก็
ใช่ ตอนนั้นคือถ้าประทับอันนั้นก็จะเรียกว่าประทับแต่นี่คือเป็นแค่ยาน
อันนั้นคือเยอะ
ผ่าน
อ๋อ
ยานธรรมของหลวงปู่
อืม
บาร
ผ่าน
ครับบารมีญาติหลวงปู่ร้อยแปดบางทีก็ในส่วนหนึ่งของร้อยแปดนั้นอาจจะมาได้
ครับ ใช่ใช่ใช่
อ่าอันนี้เป็นความรู้ใหม่ๆนะครับ
ครับ
ครูบาอาจารย์ก็บอก
ไม่ไม่ใช่เป็นร่างของหลวงปู่อ่า
เต็ม อืมไม่ใช่เต็มเนาะก็คือนิด
ไม่ใช่เต็ม เป็นแค่ยาน
เป็นแค่ยาน
ยานธรรมของหลวงปู่
ก็ถือว่าคนมีบุญนะครับที่หลวงปู่มาสัมผัสแล้วก็ ให้ให้ให้ยานนิดนึงนะครับ
ครับ
แต่ก็เป็นยานที่ดีนะครับที่ว่าเขียนเลขให้นะยานดีมากนะให้เลขเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ทิศพันธ์ชอบมากเลย <laughs> เอาโอเคครับขอบคุณมากเด้อครับ
ครับ ครับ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 
สาธุสาธุขอบคุณครับผม
ดีครับสาธุสาธุ
ค่ะก็ตามนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนะคะสำหรับตัวเลขของอาพี่พัฒน์นะคะที่ปู่ผ่านร่างนะคะก็ อ่ารอวันบวงสรวงก็แล้วกันนะคะ อ่าตอนนี้ก็ มาอยู่แต่ว่าคุณพี่ก็ไม่ได้ฝันเกี่ยวกับตัวเลขนะคะก็จะรอวันบวงสรวงเลยนะคะทีเดียวนะคะ อ่าวันนั้นก็จะเป็นวันพระแล้วก็ปู่ก็จะ อ่าผ่านร่างนะคะ แล้วตัวเลขยังไงเดี๋ยวก็จะลงในช่องให้ท่านผู้ชมนะคะได้รับชมนะคะ ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะทุกท่านนะคะที่โชคดีนะคะสำหรับตัวเลขของคุณพี่เขานะคะก็ ขอให้รอนะคะในวันบวงสรวงวันที่แปดนะคะท่านใดที่อยากมาก็มาได้นะคะมา ร่วมบุญร่วมงานร่วมพิธีด้วยกันนะคะที่สวนยางป่ายางของพี่พัฒน์แล้วก็พี่ติ่งนะคะค่ะที่ให้ตัวเลขแม่นนะคะทั้งคู่เลยนะคะทั้ง พี่พัฒน์แล้วก็พี่ติ่งนะคะ ทั้งความฝันแล้วก็ปู่ผ่านร่างนิดๆหน่อยๆนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะก็รอก็แล้วกันนะคะค่ะแอดนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะที่รับชมนะคะ